ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศน้ำตกกลางห้างเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีคนแบบมาถ่ายรูปเยอะมากเลย น้ำตกนี่ขึ้นมาเอ่อลงมาจากชั้นบนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ นี่นะคะ ก็จะมี เด็กๆนะคะ ชอบมาดูปลานะคะ ดูปลาแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ปลาจะอยู่ตรงนู้นนะคะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนู้นเป็นปลาอเมซอนนะคะ ปลาช่อนอเมซอน เมื่อสักครู่นี้ก็มาตรงนี้แต่ว่าหายไปแล้ว อันนี้พี่นัทนะคะกำลังสังเกตการอยู่ นี่ก็เด็กๆนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ เดอะมอลล์บางแคก็เขามีเป็นแบบเหมือนน้ำตกเดี๋ยวแบบมาถ่ายตรงนี้ก่อน จะเห็นปลาชัดหรือเปล่า อันนี้พี่นัทนะคะ ปลาช่อนอเมซอนอยู่ทางนู้นไหมคะ ไม่มี ตรงนี้ทำไมตัวนี้ไม่ยอมออกมาเลยอ่ะ น่ะ อยู่ตรงนี้ตลอดเลย อยู่ใต้สะพาน แต่ว่าตัวนู้นก็มีนะคะ แล้วก็จะมีปลาปลาเล็กปลาน้อยด้วย อันนั้นเป็นปลาอะไรคะ เขาเรียกปลาอะไรนะ แดงๆอะค่ะ ปลาอะไรนะจำไม่ได้แล้วลืม ลืมชื่อแล้วนะคะ ทุกคน ปลาสวยๆนะคะ อยู่ตรงนู้น นะคะ เป็นบรรยากาศ น้ำตกกลางห้างนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราแบบอยู่น้ำตกจริงๆนะคะ ที่ธรรมชาติเลย อันนี้เด็กๆนะคะ คนต่างชาตินะคะ เขาก็มาเล่น ไปมาถ่ายรูป แต่ว่าเขาไม่ให้ให้อาหารปลานะคะ ทุกคน ว้าย อุ้ยนั่นมันมาแล้ว ปลามาแล้ว นี่นะคะ โอ้ย เพิ่งจะเห็นเขาว่ายแบบแรงๆ ครั้งแรกนะ ปกติจะค่อยๆว่าย อันนั้นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งไม่ยอมมา อุ้ย ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวเล็กๆ นั่นนะคะ นี่เราก็พาชมบรรยากาศที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ อ่า พี่นัทก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปราชบุรีกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดึกนะคะ ต้องรีบกลับนิดนึง
กินอันนี้ก็ได้นะ
ขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปที่จอดรถนะคะ พี่นัทหันหน้ามาแล้ว พี่นัท หนึ่งสองสามมองกล้อง เมื่อสักครู่นี้เราไปเซ็นทรัลใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ เราจะไปไหนต่อดี ที่จอดรถใช่ไหมคะ ไป ใครมีปัญหาเหมือนพวกเราบ้างคะจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เพราะว่าพี่นัทเขาจะต้องเอ่อดู ว่าเขาถ่ายรูปไว้ว่าเขาจอดรถตรงไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ